โตดี
ฝากชื่อเราได้ เอาเอียง
เป็นจั่งบุญจั่งกรรมนำแต่ง ให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสเห็น คำสัญญาให้ไว้คงท่าดวงใจด้วยความทุกข์เข็ญ ดวงจิตที่ไร้คนเห็น อยากพ้อเนื้อเย็นมาหลายแรมปี เบิ่งลำโขงไหล ใจสลาย เฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ว่าบ่มีทางได้ย่างจูงมือกับคนดี เพราะผมนี้ เฮาสองต่างกัน บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวังมันจั่งเลือกอ้ายเจ็บปวดร้าว ทุกข์ยากหาย ให้อ้ายตายแบบบ่มีเจ้า บ่ฮู้ว่าชาตินี้อ้ายเป็นอิหยัง เรื่องราวความหลัง คือเลือกทำลายหัวใจนี้ให้แพ้พ่าย ต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอ้ายนี่สิสมหวัง ใจสลาย เฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ขออีกรอบครับ ดวงจิตที่ไร้คนเห็น อยากพ้อเนื้อเย็นมาหลายแรมปี เบิ่งลำโขงไหล ใจสลาย เฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ว่าบ่มีทางได้ย่างจูงมือกับคนดี เพราะผมนี้ เฮาสองต่างกัน
แล้วอันข้างหลังเลยครับ
ข้างหลังเดี๋ยวผมต่อไปเรื่อยๆ ครับ
โอเคครับ ไป
มีคนเห็น อยากพ้อเนื้อเย็นมาหลายแรมปี เบิ่งลำโขงไหล ใจสลาย เฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ว่าบ่มีทางได้ย่างจูงมือกับคนดี เพราะผมนี้ เฮาสองต่างกัน บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวังมันจั่งเลือกอ้ายเจ็บปวดร้าวทุกข์ยากให้อ้ายตายแบบบ่มีเจ้า บ่ฮู้ว่าชาตินี้
ลองฟังดูครับ เพราะว่าบ่ฮู้อันท่อนฮุกผมน่าจะชอบอันแรก เดี๋ยวอาจารย์ลองต่อกัน